แน่นอน เมื่อเรารักเขาเขาแล้วเขาไม่ยอมรักตอบก็ต้องเจ็บต้องช้ำไป แน่นอนโอ้ ถ้ามันเป็นเกมอะไรสักเกม ก็ต้องมีคนเสียใจ แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดายน่ารักมากครับ อย่าเก็บมันไว้อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย ฉันเอง ได้แต่ฝันได้แค่นี้เพราะว่าใจ ขี้ขลาดพลาดสิ่งที่แสนดีเสียดาย ที่มัวไปกลัวตัวเองช้ำใจ เมื่อรู้ก็สายทุกที ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย อย่าเก็บมันไว้ อย่าปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแต่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแพ้ไม่มีวันรู้เลย เมื่อเจอใครที่แค่ ที่เราแพ้ไม่มีวัน คุณคือผู้โชคดีในวันนี้นะครับผม ก็การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดาย น่าเสียดาย อย่าเก็บมันไว้ ปิดมันไว้ เมื่อไปเจอใครที่แค่ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้าไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่เราแค่ไม่รู้เลย เมื่อเจอใครที่แค่ คนที่เราแค่ไม่มีวันรู้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เยี่ยมเลยครับเยี่ยมมากครับ สุดยอดเลยครับผมวันนี้ผมขอให้ทุกคนนะครับผม เอาไงดีอ๋อผมมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังนะครับวันนั้นจะว่าผมงมงายก็ได้นะครับไม่รู้ว่าเล่าได้หรือยังนะเรื่องนี้คือ ในละครเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งถ่ายไปนะครับผมเอ่อมันมีฉากหนึ่งที่เป็นการใบ้หวยครับ แล้วการใบ้หวยอันนั้นคือมันเกิดจาก ซีนที่ผมกำลังเล่นอยู่ใช่ไหมครับแล้วในซีนนั้นคนคนหนึ่งก็ต้องเอาหวยไปใบ้ แล้วเชื่อไหมครับว่าเมื่อวานหวยออกเท่าไหร่ครับ สี่ฮะ สี่สองหรือสี่หนึ่งครับ นั่นแหละครับสี่สองครับผม ไอตัวเลขที่ผมใบ้นะครับสี่สองครับ อยากรู้เลขไหมอาทิตย์นี้ ผมจะบอกว่าอย่าถามผมเลยไปถามคนเขียนบท นะครับเพราะผมไม่ได้เป็นคนเขียนบทนะครับคนเขียนบทเป็นคนเขียนนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนะครับไม่ขอหวยแล้ววันนี้